โอ้เตรียมกันมาดีไหมเนี่ย
ยังไม่ได้
ใครจะสรุปเนี่ย
ก็วันนี้เป็นวันเกิดพี่เฉียนะคะ
เอ้ามีอีก
พวกเราก็ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้วันศุกร์ก็เป็นวันเกิดพี่เฉียนะคะพวกเราก็ ตั้งใจจะ อวยพรให้พี่เฉียมีความสุขมากๆค่ะ
โอเคขอบคุณมากทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันครับ
งานผมยังไม่เสร็จเลยครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้นะ โอเคขอบคุณมากที่ happy มาก
ค่ะ เย้ เรื่องอะไรส่งงาน เย้
ไอ้นี่เขียนวะเนี่ยเขียนหรือว่ามันเป็นอัดมา
เขียนค่ะ
งั้นพี่จะโดนไม่ได้ใช่ไหม
ได้มันแห้งแล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
นี่ไม่มีสิวด้วยค่ะเห็นไหมคะ
ไม่ธรรมชาติมันต้องมีถึงจะธรรมชาติ
มีค่ะแต่ต้องมือค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆชอบมาก